แต่ว่ากว้างกว้างๆที่พอจะบอกได้ก็คือข้อที่หนึ่งร้านรวงต่างๆในห้างสรรพสินค้าที่มีพยายามจะเปิดให้มากขึ้นโดยเฉพาะการซ้อม
ยี่สิบเก้า จะพิจารณา ซึ่งผอสบคเนี่ยบอกว่าจะพยายามจะ
อยู่หน้าเซเว่นครับ
ค่ะ
คือต้องยอมรับ
พี่พี่ขึ้นมาหาหน่อยได้ไหมพี่ขึ้นมาตรงยูเทิร์นตรงนี้หน่อยได้ไหมคะขึ้นมาอีกเดียว
เราไม่มีเบอร์
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ไม่ต้องยูเทิร์นนะยืนรออยู่ข้างซ้ายมือ
เข้ามาแล้วก็ติด แต่ว่า
ได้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 
ถ้ารถ
ช่วยตรงนี้ปีศาจ
Okay.
คือไม่ต้องมีเลย
มันก็ช่วยให้ระบบเราไม่ต้องมีอ่ะ
Sorry พี่ราเชน
ไม่เป็นไร
น้องแถมอันนี้ให้นะ แถมเม็ดสีสองอัน
กึบกึบอ่ะนะ
เออ นี่นี่นี่
อืม
ถ้าสั่งอีกอันจะแถมให้นะ
แถมด้วย
ให้อีก
โอเคไปกลับบ้านแล้วบาย <laughs>
ตังน้อง
เออ
ขอให้ไม่สมหวังอะหยอกหยอกหยอก
เนี่ยถึงให้รู้ไม่ได้ไง
ไม่รู้ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ ขอให้สมหวังอุดหนุนน้อง ขอให้สมหวังทุกครั้ง
โอเค
อุดหนุนอีกไหมอาทิตย์หน้าเหรอ
ถ้ามันหมดก็หนูเนก ก็นี่ครั้งที่สามแล้วเนี่ย
เออให้สามแล้วอะครั้งต่อไปแถมให้สองเลย
โอ้โห